โอ้โห โดด อุ้ย อุ้ย ใหญ่ด้วย อยู่ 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 โอ้โห โดด โอ้โห โดด ออก ไซส์ใหญ่เลย ไซส์ดีด้วย ทะลุ สียังสวย มา มานี่ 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 โอเค โอเค เรียบร้อย ปลายางตี๋เล็ก สีน้ำเงิน ไซส์สวยอีกแล้วครับ นี่นะครับ คอก ตัวนี้ประมาณ 5 โลได้ครับ ใหญ่มากครับ กับปลายางตี๋เล็กสีน้ำเงิน นี่ อ๋อ ปวดแขน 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 นี่ ปล่อย ได้เวลาปล่อย โอ้ ตัวนี้ประมาณ 5 โล ใหญ่มาก สีโคตรสวย ไป เดี๋ยว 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 แรงโคตรดี โอ้ ไป